I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just
ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
I succeed, to see if I believe. They're looking up.
ชุดนี้เป็นชุดจบงานของช่างทั่วประเทศไทยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดดามโครงของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ สามารถใส่ได้ทั้งตัว S ตัว R ตัว I และก็ตัว X นะครับ สามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าเป็นปลาวาฬหรือ แอล อี ดี ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็น เวฟร้อยยี่สิบห้า S R I แล้วก็ X นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ชุดดามโครงของเราจะมาเป็นเซตแบบนี้นะครับ จะมีแผ่นตัวนี้ให้หนึ่งแผ่นนะครับ ส่วนแผ่นที่ใช้ดามใช้แปะนะครับ เราติดตั้งเข้ากับในพวกนี้หมดแล้วนะครับเนี่ยเราติดตั้งแต้มให้ขึ้นทรงนะครับ แต่ยังไม่ได้เชื่อมแข็งนะครับ ตัวนี้เอาไปเก็บงานเชื่อมแข็งที่หน้างานอีกทีนะครับเผื่อได้มีการเคลื่อนย้ายขยับนะครับ เพื่อให้มันลงตัวมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือเราขึ้นทรงให้คร่าวๆนะครับ เราแต้มชุดดามโครงขึ้นมานะครับ ให้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเหล็กสเปคสี่หุนนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเหล็กเหล็กเหล็กตัวหนานะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กหนา สองจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด API นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแป๊บ API ตัวหนานะครับ ความหนาตัวนี้วัดได้ครับอยู่สองที่ความหนานะครับวัดได้อยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับ แผ่นดามเราทำให้หมดนะครับ แผ่นดามตัวแปะที่คอแบบนี้นะครับ มีซ้ายมีขวานะครับ เราแต้มไม่ให้นะครับ อันนี้ก็เอาไว้เผื่อจะขยับขยายที่หน้างานอีกทีนะครับ เรายังไม่เชื่อมแข็งให้นะครับสามชิ้นนี้ครับยังไม่เชื่อมแข็งครับ เราตอนนี้เราแต้มขึ้นทรงให้ก่อนนะครับ แบบนี้ เวลาใส่นะครับ ขั้นตอนในการใส่ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นขั้นตอนในการใส่ให้นะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นชุดจบงานนะครับ ตัวนี้สลักสลักเจาะลายให้หมดครับ ตัวนี้เป็นสามมิลเจาะลายไล่เบานะครับ ตัวนี้เชื่อมแข็งให้จบนะครับ ตัวนี้ตัวกลางก็เชื่อมแข็งแล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถเอาใส่กับจะเป็นเบาะต่อหัวก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเบาะสูตรอะไรได้หมดนะครับ ตัวนี้ใส่ U-box นะครับ ตัวนี้ความกว้างทำมาเผื่อ U-box แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ ให้ช่างทั่วไปติดตั้งก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดจบงานนะครับ ตัวนี้เหล็กแผ่นสี่มิลตัวนี้นะครับ เอาใส่นี่นะครับ เอาใส่ใต้ตัวนี้นะครับ เอาใส่นะครับ แล้วก็เอาตำแหน่ง U-box เข้าวางนะครับ แล้วทำการแต้มนะครับ แล้วก็ถึงจะทำการเอาชุดดามโครงชุดนี้นะครับนี่ถึงจะดำทำการเอาชุดดามโครงชุดนี้ จับเสียบวางเข้าไปนะครับ ก่อนจะเสียบวางเข้าไปนะครับ ต้องกรีดเหล็กตัวนี้ให้ให้ให้ฉีกออกมาก่อนนะครับกรีดไม่ขาดนะครับ ฉีกออกมาอย่างนี้ แล้วถึงจะเอาแป๊บตัวที่เราดัดขึ้นทรงให้แล้วนะครับ เอาเสียบเข้าไปนะครับ เอาเสียบเข้าไปแล้วทำการแต้มไล่ขึ้นทรงนะครับ แล้วถึงจะมาขยับจัดทรงตัวหน้านี่ครับเนี่ยเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูครับว่าเนี่ยตอนที่ติดตั้งมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เรายังไม่เชื่อมแข็งให้นะครับ ตัวนี้ท่านต้องไปเชื่อมแข็งที่หน้างานของท่านเองนะครับ ตัวนี้ ความหนาสามมิลนะครับ เป็นแผ่นแปะนะครับสามมิลนะครับ ตัวนี้เราแต้มให้แล้ว แต่ที่เหลือก็คือเอาไปถึงหน้างานก็ทำการเชื่อมแข็งอีกทีนะครับ แต่ที่เรายังไม่เชื่อมแข็งเพราะว่าเผื่อได้ขยับจัดตรงให้มันลงตัวชิดๆกว่านี้นะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ของมีพร้อมส่งนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นระบบแข่งนะครับ ตัวนี้เป็นงานดัดนะครับ งานดัดใช้งานดัดเยอะนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้งานดัดเป็นงานดัดสิบจุดนะครับ ตัวนี้เป็นงานดัดเข้ารูปขึ้นทรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคแข่งเลยนะครับ ใช้เหล็กเป็นเหล็กเกรดเหล็กหนานะครับ ตัวนี้เป็นสเปคพิเศษนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ อุปกรณ์เรามีจัดการให้ครบนะครับ วิธีการติดตั้งเราก็มีให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นคลิปตามท้ายให้ดูนะครับว่าวิธีการติดตั้งนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วใครอยากได้ก็ติดต่อทักเข้ามาได้นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ มีค่าจัดส่งอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวขึ้น ตอนติดตั้งกับโครงให้ดูเลยครับไป
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. I don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right Me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of